สวัสดีครับ ทวี ศรีมูลก่อนที่จะนำท่อแกนกลางประกอบในเตาเผาถ่านไร้ควัน เดี๋ยวผมจะทำให้ชมครับว่า ขั้นตอนการทำเป็นแบบไหนครับ คือท่อแกนกลางที่ซีลดินเหนียวเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะนำท่อแกนกลางนี้ไปประกอบกับเตาเผาถ่านไร้ควันได้แล้วครับ จะนำท่อแกนกลางเข้าไปประกอบกับเตาเผาถ่านไร้ควันผมจะให้ชมก่อนครับเนี่ย ตั้งอยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นตะแกรงด้านล่างนะครับ กับเตา F5E ข้างล่าง เดี๋ยวเราก็จะนำท่อแกนกลางตัวนี้ ประกอบเลยครับ การประกอบท่อแกนกลางใส่กับเตาเผาถ่านไร้ควันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ กดลงให้แน่นดินเหนียวที่เราซีลก็จะเป็นตัวยาที่ดีหรือว่าเป็นตัวอุดที่ดีครับ รอบตัวนี้ เมื่อเวลาไม้คายแก๊สก็จะไม่มีแก๊สเล็ดลอดออกในส่วนนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวผมจะทำการซีลดินเหนียวใต้ก้นเตาครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้อง ทำการตะแคงถังตัวนี้ขึ้นไปก่อนครับ การตะแคงก้นถังเราต้องใช้อุปกรณ์ครับ ใช้ไม้แบบนี้2อันครับ เมื่อเราตะแคงก้นถังเสร็จเราก็ส่องเห็นท่อแกนกลางครับเห็นไหม ครับจะอยู่ตรงนี้ ต่อไปเราก็ทำการใช้ดินเหนียวซีลได้เลยครับ ขั้นตอนการซีลดินเหนียวก็ทำง่ายมากครับ นี่ทำแบบนี้เลยครับ เราไม่ต้องมองก็ได้ครับเราใช้มือสัมผัสครับ เห็นไหม อุดเลยสบายมากครับ เมื่อก่อนผมไม่ทำแบบนี้คิดไม่ออก หลังจากที่มาทำวิธีนี้โอ้ดีจังเลยก้นถังครับ เมื่อเวลาไม้คาแก๊สจะไม่มีปัญหาเรื่องแก๊สรั่วลงข้างล่าง เพราะว่าถ้าเราปล่อยแก๊สรั่วลงข้างล่างนี้ จะทำให้ก้นเตาเราเสียหายมากเลย ก้นเตาเราใช้งานได้ไม่นานครับ เดี๋ยวก็หย่อนหรือว่ามีรอยรั่วครับ ทำทุกครั้งนะครับ เวลาเราเผาถ่านแต่ละครั้ง ใช้ดินเหนียวซีล ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เราซีลดินเหนียวใต้ก้นเตาเสร็จเรียบร้อย เราก็พร้อมปรับก้นเตาลงตามเดิมครับ การปรับก้นเตาเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมครับทำง่ายมากเห็นไหมครับ ท่อแกนกลางเราก็อยู่ศูนย์กลางเหมือนเดิมครับ ต่อไปเราก็นำไม้ใส่เตาได้เลยครับ ในชั้นแรกการใส่ไม้ก็จะนำไม้เล็กใส่เข้าไปแบบนี้ครับ คือไม้ตัวอย่างที่เราจะนำไปใส่ในชั้นแรกครับ ช่องว่างที่เหลือครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไม้แห้งหรือว่าไม้เล็กได้เลยครับ ในชั้นแรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมนี่เราก็จะใส่บรรจุไปเลยสำหรับช่องว่างนี้เราก็ใส่ไม้เล็กได้เลยครับ ใส่ให้เต็มพื้นที่เลย ลักษณะไม้เล็กของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นไม้แปรรูปที่ย่อยไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ช่วยให้ไม้ส่วนนี้ไหม้ดีครับ อันนี้คือการผสมผสานระหว่างไม้ใหญ่กับไม้เล็กครับ แบบนี้ เราก็นำไม้ไปใส่เลยครับแบบนี้ เห็นไหม ช่องว่างครับ ใส่เข้าไป วางเลยแบบนี้ครับ นี่ ครับ ก็อย่างที่ผมบอกให้ใส่ให้เต็มพื้นที่เลยครับ การเรียงไม้ในชั้นแรกก็จบแล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ตามช่องว่างต่างๆ ก็ใส่ให้เต็มแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างที่ผมบอกครับ จะไหม้ดีมากครับ อันนี้คือชั้นแรกครับ ต่อมาเราเรียงชั้นที่สอง เราก็ใส่ไม้ใหญ่ได้ตามใจชอบของเราเลยครับ เรียงมาครับ อันนี้คือชั้นที่สองครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ใส่แน่นแบบนี้นะครับ เนี่ย เต็มพื้นที่แบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ ชั้นที่สองครับ ต่อไปชั้นที่สามครับ ชั้นที่สามครับ จะเห็นลักษณะชั้นที่สามนี้ไม้จะใหญ่ขึ้นมากเลยครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สี่ สำหรับชั้นที่สี่นี่ก็จะเป็นไม้ผสมผสานระหว่างไม้เล็กไม้ใหญ่ครับ เพราะว่าชั้นบนนี้ความสูงก็ไม่ได้มาตรฐานครับ เวลาเราใส่ไม้ก็จะเป็นไม้เล็กเสียมากกว่าครับ เดี๋ยวไปจบกันที่ชั้นที่สี่ครับ เสร็จแล้วครับ ชั้นที่สี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ย ใส่เต็มที่เลยครับ ต่อไปก็จะทำการปิดเตา แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะทำการเผาเลย แต่คืนนี้ผมจะอบไว้ก่อนครับ เพราะว่าเป็นเวลาค่ำแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมการเผาว่าผลลัพธ์ของการยาก้นเตานั้นเป็นอย่างไรครับ จะส่งผลดีให้ก้นเตาของเราเป็นแบบไหนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดมีความสงสัยหรือว่าจะชี้แนะติชมสำหรับคลิปนี้ก็เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์พูดคุยกันได้ หรือว่ามีอะไรจะสอบถามก็สอบถามมาได้ครับ คลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจที่จะสร้างคลิปใหม่ๆ ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ